งวดก่อนนี่แกให้มา116กับ17เลยนี่ยาย อัน
1117ก็116
อืมครับ
อืม เลขสองหาง
อืมทีนี้ยายนี่จดไว้แล้วเนาะอันนี้ความเก่าเนาะยายเนาะ
ความเก่าอันนี้จดไว้เลยมันลืม
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้บอกใคร
อืม
ค่ะ
ครับยายไม่ได้บอกใครด้วย
ไม่ได้บอกใครเลยจนเลขออกก็มานึกเห็นก็เลยไปหาดูก็เลยเห็นว่าโอ้จดไว้มันหลายวันพูด
อืม ครับ ครับอ๋อก็คือว่าตอนต่องวดยายให้มา091เนาะ
ค่ะ
091
ครับที่นี่ แกให้2ตัวมาแล้วใช่ไหมยาย
ไอ้สองตัวก็7
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคุณยายสายนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายนะครับผมเนาะ ก็จะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของ เลขพระธุดงค์นะครับผมที่คุณยายได้เอามาแบ่งปันให้กับ FC ช่วงต่องวดนะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาเพิ่มเติม2ตัวใช่ไหมครับคุณยาย
สองตัว
อืมครับ
หางเดียวเลยบ่ค่ะ
ครั้งเดียวสองตัว
อ๋อไม่เยอะเนาะ
อืมครับอืมก็คือว่า แต่ละงวดของแกนี่เลขแกก็ไม่เยอะเนาะ
ใช่
อืมครับ
งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้มาหางเดียวแม่นบ่ค่ะ
คุณสมฤดี ครับ
ให้มาอันเดียว มาครั้ง
ครับงวดก่อนนี่แกให้มา116กับ17เลยนี่ยาย อัน
1117ก็116
อืมครับ
อืม เลขสองหาง
อืมทีนี้ยายนี่จดไว้แล้วเนาะอันนี้ความเก่าเนาะยายเนาะ
ความเก่าอันนี้จดไว้เลยมันลืม
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้บอกใคร
อืม
ค่ะ
ครับยายไม่ได้บอกใครด้วย
ไม่ได้บอกใครเลยจนเลขออกก็มานึกเห็นก็เลยไปหาดูก็เลยเห็นว่าโอ้จดไว้มันหลายวันพูด
อืม ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าคุณยายก็อายุ90ปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ลืมส่วนมากแกก็หลงๆลืมๆแล้วนะคะ
ก็ลืมก็หลง ก็เลยอยู่มาก็เลย
อืม
รู้ดีกว่าไอ้091กับ 73
อืม อันนี้ของงวดนี้ใช่ไหมยาย
ของงวดนี้อันนี้
อ๋อของงวดวันที่16พฤษภานี่
งวดนี้งวดจะออกนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
091กับ73
อ๋อก็คือว่าตอนต่องวดยายให้มา091เนาะ
091
ครับที่นี่ แกให้2ตัวมาแล้วใช่ไหมยาย
ไอ้สองตัวกับ73
อ๋อแกบอกมาวันไหนยาย
โอ้บอกหลายวันแหละจำไม่ได้หรอก
อ๋อครับแกบอกมาแล้ว
บอกแล้ว
อืม73นี่ยาย
73
อันนี้เป็นคนคนเดียวกันที่ว่าบอก116ไหม
คนเดียวกันนั่นแหละ
อืมครับ
ไปบอกอย่างนั้น
ครับ แกได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหม
เพื่อแกก็ รู้คือแกจีฝันหรือไม่ฝันเราก็รู้อ่ะ พอโตแหละ พอโตแต่พอ
อืม อืมครับ
274
อืมครับ อันเลขพระธุดงค์น่ะปู่แกได้บอกอะไรเพิ่มไหมยาย
ไม่ได้บอกแล้วก็บอกแค่นั้นแหละ 091กับ73
อ๋อครับ
อันนั้นแหละ
091กับ73
เออ091กับ73
ครับ ปกติแกก็ไม่ได้ให้เยอะเนาะ
ไม่ได้ให้หรอกแกก็บอกแค่นั้นแหละ
เสียงรถดังๆค่ะ ค่ะ
อืมแต่แต่ละงวดแต่ละงวดแกก็บอกแค่3ตัวกับ2ตัวนี่แหละเนาะ
แกก็บอกไม่มากหรอกแกก็บอกเท่านี้แหละ
อืมแกไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมแกบอกแต่เลขอย่างเดียว
ไม่บอกไอ้หรอก แกไม่พูดไอ้หรอก
ครับ
ค่ะ
แกก็พูดเท่านี้แหละ
อืมแกบอก
แต่ว่าก็กันไว้นำเนาะเป็น061เนาะ ค่ะ
ครับแกบอก091ตอนต่องวดเนาะ แล้วทีนี้บอกล่าสุด2ตัวนี่แกบอก73
091 73
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้ยายจดไว้หรือยัง091กับ73เนี่ย
จดไว้แล้ว
อืมครับ
เออพศตะพรมมันแหละ274
อ๋อพศตาพร้อมตาพร้อมนี่คือใครยาย
ตะพรมก็คือตาผัวของยายนี่เอง
อ๋อเป็นสามีของยายเนาะ
เออ
ยายฝันเห็นตาพร้อมนี่หรือว่าไง
ฝันเห็นตะพรม274แต่ว่า อายุแกตายนั่น86
อ๋อ ยายฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นตะพรม
อืม
เออ
อ๋อยายเอาเลขอัน091นี่มาเสี่ยงเนาะ
เออ
ทีนี้ยายก็เลยฝันเห็นตาพร้อม
เออมัน
ตาพร้อมแกมาทำอะไรยาย
แกมาดูบ้านดูช่องแต่ว่าใครไม่รู้ก็ฝันเห็นเฉยๆเออ
อืม ก็คือตาพร้อมเนี่ย อันสามีของยายนี่คือว่าแกเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออแกเสียไปแล้วหลายปีแล้ว
อืมครับ แกก็เลยยายนี่ก็เลยฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืน
เออฝันเห็นตะพรม
อืมครับ หลังจากที่ยายนี่เอาเลข091ไปเสี่ยงเนาะ
เออ
อืมที่ว่ายายบอกยายจะเอาอัน091นี่ไปนอนทับ
ดี
อืม
อืม
ยังไม่อีก
ยายก็เลยฝันเห็นตาพร้อม แกไม่ได้มาบอกอะไรนี่ยาย
แกไม่ได้บอกไอ้เราฝันเห็นแกเฉยๆฝันว่าแกมา
อ๋อครับ
เห็นแกมาก็เลย
ฝันว่าแกมาหากับบ้าน
ก็เลยเอาไอ้เจ้าพอโตแกก็อายุแก86
อืมครับ
อันนั้นแหละ
ก็เพิ่มเติมไว้นำมาเทื่อมันมาเนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
เพราะว่าฝัน คุณยายก็มีฝันเพิ่มเติมมานำนะคะเนาะ
ครับพศ
สอง
274
เออ
ก็คือว่าแก
274
2747ใช่ไหมพศเต็มๆของแก
เออ
แต่ว่าคุณยายนี่ชอบ274
ชอบ274
เพราะว่าคุณยายนี่ตามเลขตัวนี้มาหลายงวดเลยใช่ไหม
ก็ตามมาหลายงวดแล้วไม่ออกสักที
อืมแต่ว่ามันไม่ออกสักที
มันจะออกงวดนี้แหละ
เออที่นี่ ยายไปฝันเห็นตาพร้อมพอดี
เออ
อืม ครับแกเสียตอนอายุ8เอ๊ย 98
แปด แปดหก
เออ86แกเสียตอนอายุ86แต่พศแกน่ะ2747เนาะ
อืม 274
อืม ที่นี่บังเอิญมันมาตรงกับไอ้เลขที่ยายตามอยู่พอดีเนาะ
เออ
อืมครับ
ออกตื้องวดนี้ออกประเทศเลย
ครับ เพราะว่ายายก็ตามมานานนี่274นี่เนาะ
274นี่มานานเลยหลายเดือนแล้ว
อืมครับ อันนี้ก็เป็นความฝันของคุณยายเนาะที่ว่ายายบอกว่าจะเอาเลข091นี่ไปนอนทับเนาะ
เออ เออ
ครับ อืมเป็น274กับอายุของคุณตาพร้อมเนาะ
เออ
86นะครับ
86
เลข สำหรับเลขอันของอาจารย์นี่ก็มี091กับ73แค่นั้นใช่ไหมยาย
เออมี091กับ73
อืมครับ
อัน274นี่เลขจะพร้อม
ครับ
อืม274นี่เลขฝันคุณยายเนาะค่ะ
เลขฝันของยายเลยเลข
อืม
อายุของตะพร้อม
ค่ะ
อืมครับ
อายุ86กับพศ
อืมอายุ86กับพศ274
เออ
ที่ว่ายายฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืน
เออ
แค่นั้นนี่ยายที่ยายฝันเห็นตาพร้อม
ฝันเห็นแค่นั้นแหละฝันเห็นแต่ตะพร้อมแกมาแค่นั้นแหละมันแกมันมาพูดได้ดอก
อืมครับ ครับ
ค่ะ
พูดได้แล้วเห็นแต่แกมาก็เลย
ครับ
เอาอายุแกกับพศแก
ครับ ยายเคยฝันเห็นตาพร้อมจักทีไหมแต่ก่อน
เออคอยฝันเห็นดอก
อืม
ไม่ค่อยฝันหรอก
เพิ่งแต่จะมาฝันเห็นนี่นี่ยาย
เพิ่งจะมาฝันเห็นนี่
อืม แต่อาจารย์ที่ว่าบอกอัน บอกมาของงวดนี้นี่ก็แกก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมเนาะยายเนาะ
ก็ไม่ได้บอกไอ้หรอกแก
อืมแกบอกแต่เลขมาเฉยๆเนาะ
ก็บอกแต่เลขก็รู้แค่นั้นแกก็เลยหายไปแกก็ไปแกไป
ครับ
ค่ะ
อืม
แกไม่เห็นพูดไอ้
ครับ
แต่ว่าก็กันไว้ด้วยเนาะ061เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออ
เพราะว่า6กับ9มันก็ ส่วนมากเนาะมันก็มักเป็นเนาะค่ะเนาะ
ครับแกได้เน้นไหมยายว่าอันเน้น091หรือว่าเน้น73เนี่ย
แกก็ไม่เห็นเน้นอะไรนะ
อืม
ครับ
แกก็บอกแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเลขหางเดียวเองนะคะ
เออ
อืม
ก็เลยแค่นี้แก
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่เห็นหรอก
ก็3 ตัวหางเดียว
ตอนนั้นตอนนี้แกไม่เห็นบอกหลังบุญนะแกไม่เห็นบอกแกก็พูดแต่ว่า แค่นี้เองแหละ
ครับแกก็พูดแต่0อัน091กับ 73แค่นั้น
เออ เออ091ก็73อย่างนั้น
อืมความฝันนี่เป็นพศ ยายก็เน้น274เนาะ
อืม
อืมที่นี่อัน091กับ73นี่ยายจดไว้ยัง เดี๋ยวจะลืมอีกแล้วงวดนี้
จุดแต่091
ลืมก็บ่เป็นหยังว่าแต่บอก FC เนาะค่ะ
อือ
เอ
<chuckles>
ฮึ
อลืมก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ก็เร็วไป
ครับ
แต่ถูกทั้งนู้น
ครับ อืมแต่คุณยายก็เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้เนาะเอามาแบ่งปันให้ FC
เออ
อืมจะถูกจะผิดคุณยายก็ไม่รู้หรอกเนาะ
ไม่รู้แล้วจะถูกพิจิพิษใครจะรู้ถ้ารู้อย่างนั้นก็โอ้ยจะต้องบอกไอ้ <laughs> แต่เองอะมันม่วนไปเลยเดี๋ยว
ครับ <chuckles> ครับแต่ว่าอันงวดก่อนนี่แกก็ถูกจริงๆหน่อย116กับ17นี่
อืม
ครับ
ค่ะเป็นของปู่เนาะค่ะเนาะ
อืมเป็นนั่นปู่ธุดงค์มาบอกยาย
อืม
อืม